งั้นคลิปนี้ไปดูกันเลยดีกว่ากับ 40 อันดับประเทศที่พัฒนา เจริญ รายได้สูง การศึกษาดี พร้อมกับเผยรายได้ในประเทศอาเซียนด้วยนะ ว่าแต่ละประเทศที่เจริญกันทั้งหลาย เขาจะมีรายได้ต่อหัวประชากรเท่าไหร่ ซึ่งประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลายเนี่ย มันก็มีมาตรฐานการวัดหลายแบบ แต่ในคลิปนี้แอดจะรวม 4 มาตรฐานสากลที่ใช้วัดทั้งหมด ได้แก่ ดัชนีพัฒนามนุษย์หรือ HDI 2. ประเทศที่มีเศรษฐกิจที่อยู่ในระดับสูงจาก IMF 3. ประเทศที่มีรายได้สูงจากธนาคารโลก และ 4. GDP PPP per capita หรืออำนาจการซื้อ และจะเรียงจากประเทศที่พัฒนามาก่อนครบทั้ง 4 หมวด ไปจนถึงประเทศที่พัฒนาแล้วล่าสุดกัน ถ้าพร้อมดูกันแล้วไปดูกันเลย 40 สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์นั้นผ่านเกณฑ์มาตรฐานทั้ง 4 หัวข้อตั้งแต่ปี 1987 และปัจจุบันรายได้ของประชากรต่อคนต่อปีตกอยู่ที่ 3,632,000 บาท 39 นอร์เวย์ นอร์เวย์นั้นผ่านเกณฑ์มาตรฐานทั้ง 4 หัวข้อตั้งแต่ปี 1988 และปัจจุบันรายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรอยู่ที่ 3,254,000 บาท 38 สหรัฐอเมริกา โดยสหรัฐอเมริกาผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 1992 และปัจจุบันรายได้เฉลี่ยของประชากรตกอยู่ที่ 2,935,000 บาท 37 ประเทศลักเซมเบิร์ก ซึ่งลักเซมเบิร์กผ่านทั้ง 4 หัวข้อตั้งแต่ปี 1992 ปัจจุบันรายได้เฉลี่ยของประชากรตกอยู่ที่ 4,516,000 บาท 36 ประเทศเดนมาร์ก ซึ่งเดนมาร์กนั้นผ่านทั้ง 4 หัวข้อตั้งแต่ปี 1994 ปัจจุบันรายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรตกอยู่ที่ 2,368,000 บาท 35 ประเทศเนเธอร์แลนด์ ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 1995 ปัจจุบันรายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ 2,191,000 บาท 34 ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งญี่ปุ่นก็ผ่านทั้ง 4 หัวข้อตั้งแต่ปี 1996 ปัจจุบันรายได้เฉลี่ยของประชากรตกอยู่ที่ปีละ 1,139,000 บาท กลับมาฝั่งยุโรปอีกแล้วแหละ 33 เยอรมนี ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 1996 ซึ่งปัจจุบันนั้นประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อปีตกอยู่ที่ 1,866,000 บาท 32 ประเทศออสเตรีย ประเทศเพื่อนบ้านของเยอรมนี ก็ผ่านทั้ง 4 เกณฑ์มาตรฐานเมื่อปี 1996 โดยปัจจุบันประชากรมีรายได้กว่า 236,000 บาท 31 ประเทศอิตาลี อิตาลีก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ผ่านทั้ง 4 หัวข้อตั้งแต่ปี 1996 ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อปีตกอยู่ที่ 1,361,000 บาท 30 แคนาดา ซึ่งแคนาดาผ่านทั้ง 4 หัวข้อตั้งแต่ปี 1997 และปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อปีตกอยู่ที่ 1,886,000 บาท กลับมาฝั่งยุโรป 29 เบลเยียม ซึ่งเบลเยียมผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 1997 และประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อปีตกอยู่ที่ 1,909,000 บาท 28 ออสเตรเลีย ออสเตรเลียก็ผ่านตั้งแต่ปี 1997 ปัจจุบันประชากรออสเตรเลียมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ปีละ 2,289,000 บาท กลับมาในฝั่งยุโรปอีกแล้วแหละ 27 ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสผ่านทั้ง 4 หัวข้อตั้งแต่ปี 1998 ปัจจุบันรายได้เฉลี่ยของประชากรเฉลี่ยตกอยู่ที่ปีละ 1,628,000 บาท 26 สวีเดน สวีเดนผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 1998 และปัจจุบันประชากรก็มีรายได้เฉลี่ยกว่าปีละ 2,012,000 บาท 25 ประเทศไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 1998 ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ปีละ 2,908,000 บาท 24 ประเทศไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 1998 เหมือนกัน ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีตกอยู่ที่ 3,646,000 บาท 23 สหราชอาณาจักร ซึ่ง UK ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 1999 ปัจจุบันประชากรมีรายได้กว่า 1,755,000 บาท 22 ประเทศฟินแลนด์ ซึ่งฟินแลนด์นั้นผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 1999 ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ปีละ 1,895,000 บาท มาในฝั่งอาเซียนของเรากันบ้าง 21 สิงคโปร์ ซึ่งสิงคโปร์ผ่านทั้ง 4 หัวข้อตั้งแต่ปี 1999 และปัจจุบันประชากรกวาดรายได้ไปกว่า 3,040,000 บาทต่อคนต่อปี เบอร์หนึ่งของอาเซียนเรื่องการพัฒนามนุษย์ เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องรายได้ก็คือสิงคโปร์นี่แหละ กลับไปในฝั่งยุโรป 20 สเปน ซึ่งสเปนผ่านทั้ง 4 หัวข้อตั้งแต่ปี 2001 ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 1,170,000 บาท 19 ไต้หวัน หรือสาธารณรัฐจีน ซึ่งไต้หวันก็ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2002 ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีตกปีละ 1,183,000 บาท 18 ไซปรัส ซึ่งไซปรัสก็ผ่านทั้ง 4 หัวข้อตั้งแต่ปี 2002 ปัจจุบันประชากรมีรายได้กว่า 1,277,000 บาท 17 นิวซีแลนด์ ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2003 ปัจจุบันประชากรมีรายได้กว่า 1,668,000 บาท 16 เกาหลีใต้ ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2006 ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยกว่า 1,174,000 บาท 15 อิสราเอล ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ประชากรพัฒนาแล้ว เศรษฐกิจก็เติบโตแล้ว รายได้เฉลี่ยต่อหัวก็ดีแล้ว โดยผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2006 ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยกว่า 1,834,000 บาท 14 โปรตุเกส ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2007 ซึ่งปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวคือ 995,000 บาท 13 สโลวีเนีย ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2007 ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยกว่า 1,169,000 บาท 12 โมนาโก ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2008 ปัจจุบันนั้นรายได้เฉลี่ยของประชากรร่ำรวยอยู่แล้วตกปีละ 8,280,000 บาท แม่เมืองมหาเศรษฐีที่แท้ทรูจริงๆแหละ 11. ลิกเตนสไตน์ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2008 ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยกว่าปีละ 6,196,000 บาท ประเทศมหาเศรษฐีอีกหนึ่งที่ 10. มอลตาผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2008 ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีตกปีละ 1,435,000 บาท 9. เช็กรีพับลิกผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2009 ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยกว่า 124,000 บาท 8. สโลวาเกีย ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเป็นประเทศที่พัฒนาเจริญการศึกษาดี ประชากรมีคุณภาพตั้งแต่ปี 2011 โดยปัจจุบันมีรายได้เฉลี่ยคือ 891,000 บาท อันดับที่ 7 ประเทศเอสโตเนีย ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2012 นี้เอง ปัจจุบันประชากรมีรายได้กว่า 195,000 บาท 6. ประเทศกรีซ ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2013 ปัจจุบันรายได้เฉลี่ยของประชากรตกอยู่ที่ 924,000 บาท 5. ประเทศลิทัวเนีย ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2015 นี้เอง ปัจจุบันประชากรมีรายได้กว่า 976,000 บาท 4. ประเทศลัตเวีย ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2016 นี้เอง ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยกว่า 831,000 บาท 3. แอนดอร์ราผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2020 นี้เอง ปัจจุบันประชากรมีรายได้กว่า 1,543,000 บาท 2. เซนมาริโน ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2021 ปัจจุบันประชากรมีรายได้กว่า 242,000 บาท และประเทศล่าสุดที่ประชากรมีคุณภาพ เศรษฐกิจดี รายได้ดี จับจ่ายใช้สอยดีคือโครเอเชีย ผ่านทั้ง 4 หัวข้อเมื่อปี 2023 นี้เอง ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อปีตกอยู่ที่ 790,000 บาท ส่วนประเทศในอาเซียนนั้นบรูไนผ่านแค่ 3 หัวข้อ ขาดแค่ IMF หรือประเทศที่มีเศรษฐกิจที่เติบโตขั้นสุด แต่ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อคนตกอยู่ที่ปีละ 1,207,000 บาท มาเลเซียผ่านแค่ 2 หัวข้อ ขาดแค่ IMF และ World Bank ปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวตกปีละ 457,000 บาท ส่วนประเทศไทยนั้นผ่านแค่หัวข้อเดียว คือดัชนีพัฒนามนุษย์ของประเทศไทยอยู่ในระดับสูงมากเมื่อปี 2021 นี้เอง นั่นหมายถึงประเทศไทยผ่านแค่ประชากรดีมีคุณภาพ ส่วนเรื่องรายได้ เศรษฐกิจ การจับจ่ายใช้สอยของไทยนั้นไม่ผ่าน และปัจจุบันรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีตกปีละ 268,000 บาท และประเทศที่เหลือของอาเซียนไม่ผ่านสักหัวข้อ ไม่ว่าจะเป็นลาว ปัจจุบันประชากรมีรายได้ 68,000 บาท ต่อคนต่อปี กัมพูชา ปัจจุบันประชากรมีรายได้ 90,000 บาท เมียนมา ปัจจุบันประชากรมีรายได้ 42,000 บาทต่อคนต่อปี เวียดนาม ปัจจุบันประชากรมีรายได้ 158,000 บาท ฟิลิปปินส์ ประชากรมีรายได้ 141,000 บาท อินโดนีเซีย ประชากรมีรายได้ 181,000 บาท แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก่อนจะจากกันไปอยากให้ SPY ทำคอนเทนต์ไหน ทำคลิปไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆด้วยล่ะ เพื่อคลิปหน้าอาจจะเป็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆเหมือนกับคลิปนี้ก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรอรับการแจ้งเตือนใหม่ๆ คลิปสาระความรู้ได้เลย ขอบคุณเม้น1เม้น2และคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอ เป็นกำลังใจให้แอดได้ดีสุดๆ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ